สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
แล้ววันนี้ก็มาลุ้น
เราก็จะมาเก็บข้าวสาวปานนะคะทำเป็นกองไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอารถไปจอดเอา
กัน รักกันเด้อน้องนะคะขอบคุณค่ะนะรักกันนะก็เหมือนเดิมลุงตื่นมาตีห้ามาเกี่ยวข้าวเลยเสร็จ
เอากองใหญ่ๆเลยบอกพ่อแถน
ก็
ง่ายก็กอง ก็รถจอดจึกโยนหุ่นโยนหุ่นเลยนะ
อ๋อพอดีรถไปจอดทำเหมือนเราเอาใส่รถไถเล็กนั่นแหละเนาะ
จะตกนะพี่สมรบอกว่า
นี่นะคะแผนกมัดก็โอ้โห
โอ้แต่ของเรานะคะโล่งฟ้าโล่ง พรุ่งนี้นะก็จะไม่ค่อย
เขาว่าพายุจะเข้ามืออื่นว่าได้ยินเขาพูดอยู่ได้
อ่ะได้ยินว่ามรสุมจะเข้าพรุ่งนี้
อืม
ไม่แม้นมันเข้าวันนี้บอก
ไม่แน่ไม่ไม่ตกหรอก เราก็ไม่ได้กรีดยางแล้วสะ อืม
พี่เลอคนพี่เลอบูเรียกฟางนี้
เอ้า ก็เห็นนะในเมืองก็มรสุมนะนอกเมืองก็มรสุม
นี่นะคะชายคนโตนะคะ มากับคุณแม่
แต่ที่แน่นอนนะก็
สาวปานู่นนะคะ
ก็ได้ยินมาแบบนี้แหละนะว่าในเมืองก็ ฮอตกันนะ สาวกันนะไม่มีเอี่ยวก็มีนะไม่มีก้อยก็มีนะ
นี่นะคะจะใส่รถไถพ่อแถนนะคะ
นอก
ดันนะคะคันแทนา โอ้สบายเลยรถไถ ไปได้แล้วค่ะ ส่วนพวกเราก็เก็บกองนะคะ เอฟ ซี เร็วมากเลยนี่ เป็นกองกองนะคะ ไปเอา แปลงแรกก่อนนะคะที่นู่นแหละลูกชายคนโตกับสาวปานเก็บอยู่ นี่ ดันขั้นแท่หน้าก่อนค่ะ แล้วก็ยัดขึ้นรถนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าจะได้กี่รอบ แล้วก็เก็บขึ้นเก็บขึ้นนะคะเราก็จะทำเป็นกองแบบนี้ไว้นี่ อันนี้เป็นข้าวเตี้ยนะคะ ลองยัดดูว่าจะได้ใส่ได้เยอะขนาดไหน
ไอหมู หมูสองชั้นน่ะอยู่ไหน
ปูผ้าแยงก่อน นะคะ ก่อนที่จะเอาไอ้ ข้าวขึ้น โอ้ทุบทบทบทบครึ่ง ผ้ามันใหญ่ไป
ใช่หรือเปล่า กำลังลุ้นเลขหรือเปล่า กี่โมงกี่ยาม เออใส่
เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขเป็นที่ครบถ้วนถูกต้องทุกหลักแล้วนะคะ
ใส่ชุดนี้ฉันจะถูกอยู่ลอตเตอรี่นะ
จากนั้นจะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัล
อืมสาปานจะถูกลอตเตอรี่ใส่ชุดสีหยัง
ให้ลูกบอลหมายเลข
สีน้ำเงินเหลืองนี่ล่ะ
อืม
ฉันถูกโฉลกกับสีนี้ หมุนได้ไหม
เปลี่ยนอยู่บ่
เดี๋ยว คุกเขาเฉยๆแล้วมั้งเฮ้ยทำไมเราไม่เป่าปี
ที่หนึ่ง
สี่สี่เลย
โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
ป้าเว้าจริงๆนะค่อยซื้อสี่นั่นเลยเนี่ย
เมื่อท่านประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้
ป้า
จะออกแล้วนะนี่รางวัลเลขหน้านี่
กรรมการออกรางวัลยก
อือฮึ
เปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงที่รองรับด้านหน้าและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสง
ป้า
เพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
จำได้ไหม ไม่เอา ได้กี่ใบลอตเตอรี่
หืม สองมั้ง
เออจำไม่ได้ค่อยไปเช็ค ยัดลุ้นสองตัวท้ายนี่เลย
ได้สักสองใบก็ยังดีนะ
อืม
หาถุง
หืม ห้าศูนย์ ถ้าห้าศูนย์ผู้ช่วยแทนเท
อ้าวก็พี่วอลเมื่อนั้นว่าเห็นสี่แล้วก็เห็นจอจาน
อะไรดูสิ
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
ออกแล้วนี่
ร้อนก็ร้อน
หนึ่งเจ็ดสี่
โอ้
โอ้โห
สี่ฝ่ายครั้ง
โอ้
จอจานออก
นะคะออก สองสองห้า สองสองห้าฝ่ายครั้งนะคะ รางวัล รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก ศูนย์หกสามศูนย์หกสามฝ่ายครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัว ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สี่
มาถือให้
สามตัวครั้งที่สอง
ศูนย์หกสามเหรอมันออก
เมื่อกี้ออก
เลขหน้า
ครั้งแรกศูนย์หก
อ๋อเสียดาย มันไม่มาสองตัวท้าย ก็ไม่รู้ว่ามันจะมา ศูนย์หกหนึ่งสองตัวท้าย
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก สองสามหนึ่ง
เออ
สองสาม
สองสาม
มาแล้วมาโฆษณา
สองตัว
ช่วงเวลาที่เรารอคอย
หกหนึ่งนะลูกเนาะ
อือหือสาวปานลุ้น
ร้อนจังเลย ลุ้นกลางแดด
อบเอาอบเอา
ทำไมนานจัง
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ไม่เสียเลขที่ออกเสียงเครื่องดัง
เลขที่ออก สามสอง
ป้า
สอง
พอพอนี้แมนแต่แต่ไม่ถูก
เลขอะไรนะ
เลขท้ายสองตัว
สามสอง
ก็เลข
สาวปานกะ
เอาเอาเอาสาปาน
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้ว รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เมื่อเท่านี้บ่สิง
เลขที่ออก ห้าสามหกศูนย์สี่สี่
โอ้
ลุงแซมน่ะ
ปลาบนเด้อเฮ้ย
ศูนย์เจ็ดสี่เยอะสี่เจ็ดเลขแม่พีออกสี่สี่
ดูผู้ช่วยแทนเลย
โอ้ ลุงพี โอ้ย
ห้องกากนึกว่าสาวปานถูก
โอ้
อ๋อลุงแซมแกฝัน
ย
ฝันว่า
นู่นไง นั่นไงคนอยู่ข้างบนนะเขาบอกมา
แม่
เออคนข้างบนก็สี่สี่บอก
โอ้ย
เลขสวยมากเลยเนาะ
ศูนย์สี่สี่ฮะ
สองบหรือศูนย์
ศูนย์สี่สี่
โอ้เสียดายจังเลย
ศูนย์สี่สี่ โอ้ยหญิง ไอ แม่พีบอกเลขไม่ถูกแล้วอาจารย์แม่พีบอก
ผู้ช่วยแทนบอกครูเราก็ถามช้าเกินเนาะ
โอ้ก็ไม่ได้เจอกันก็เจอแต่แม่พีเนาะก็แกก็บอกว่าเจอสี่นะเยอะเลยนะกับแม่อุทัยเทวีสี่ชัดมากเลยแล้วมันมีจอจานมาด้วยไง
อืม แต่ผู้ช่วยแทนบอกเห็นแต่สีสีแกบอกงี้
แน่ผู้ช่วยแทนเห็นซีซีอี
โอ้แกยังบอกอยู่
โอ้มั่นแม่นแม่นผู้ช่วยแทน
แต่ก่อนที่เราถาม
โอ้ยอีกแล้วนะคะเอฟซี
แม่พีเห็นจอจานสี่กับจอ
ตกรอบอีกแล้ว